ทำอะไรกินวันนี้อ้าวมีคนถามด้วย มาเอ้ยคือบะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ใช่หนูไปเจอสูตรนี้มาแล้วคือหนูไม่ค่อยเจอคนทำมามา คนทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อนี้เท่าไหร่สิก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ
Okay.
เย้ ซึ่งหนูจะบอกทุกคนว่าทำไม่เป็นแล้วหนูก็เพิ่งเคยทำทุกคนแค่นี้พอปะ
Huh?
แม่มาใส่น้ำให้หนูหน่อย แม่มาใส่น้ำให้หนู เร็วๆมาใส่น้ำให้หนูหน่อย แล้วว่าจะเก็บได้ไหมเนี่ยวันนี้เราโอ้โหกันไกลกันไกลไหนคะ ทุกคนกันไกลไปไหนก็ไม่รู้ กันไกลกันไกลอยู่ไหน โอเคทุกคนหนูได้กันไกล เฮ้ยหนูจะบอกว่าหนูเป็นแชมป์วิ่งด้วยตอนป สามอะ
Wow.
ถ้าจะดูว่ามันเดือดหรือไม่เดือดก็คือมันจะต้องมีน้ำน้ำใช่ป่ะทุกคนมันจะต้องแบบฟูๆใช่ป่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายรูปส่งไปให้แม่แล้วก็ถามว่าแบบนี้ขึ้นเดือดหรือยัง แม่ใส่ใส่ใส่บะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่าอ๋อแม่บอกว่ายังยังยังอ๋อ
Okay.
ทุกคนมันเดือดแล้วมันเดือดแล้วอันนี้คือเดือดแล้ว ทุกคนถ้าแบบถ้ามันไหม้โดนหนูขึ้นมาทำไง
Nope.
แล้วก็ใส่ปะใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเข้าไป ทุกคนหม้อมันเล็กไปปะเนี่ย ทุกคนหม้อมันเล็กไปอ่ะคือหม้อมันเล็กกว่าตัวบะหมี่อะทุกคนมันใส่เข้าไปในแนวนี้ไม่ได้อ่ะ
Nope.
นี่ทุกคนเห็นปะคือบะหมี่มันใหญ่กว่า แม่มา <laughs> มาม่าบะหมี่มันใหญ่กว่าหม้ออ่ะให้ทำยังไงนี่ แม่บะหมี่มันใหญ่กว่าหม้อต้องเปลี่ยนหม้อปะ เราต้องทำยังไงให้มันให้มันให้มันเท่ากัน อ๋อหักเหรอต้องหักเหรอแล้วหนูใส่ไปแล้วอ่ะ อ๋อโอเคได้ละ ได้แล้วโอเคขอบคุณค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนหม้อเปลี่ยนคนทำโอ้ยเปลี่ยนคนทำเลยเหรอ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ หนูยังไม่ได้หั่นไส้กรอกทำไมเราไม่หั่นไส้กรอกก่อน นี่คือเราล้างมือแล้วนะคะทุกคนช่วงนี้ก็โควิดเด้อก็อย่าลืม เออพยายามอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็
Okay.
เออล้างมือก่อนรับประทานอาหารเด้อ แล้วก็ไปข้างนอกก็ใส่แมสตลอดเวลาด้วยนะคะ คือแบบมันจะถูกหลักสุขภาพไหมเนี่ย เดี๋ยวเราทำมาฝั่งนี้นึงไหมทุกคนจะได้เห็นหน้าหนูด้วย เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตานะทุกคนนี่ค่ะหน้าตาหนูเราเล่น นี่อุ้ยไอ้นั่นอยู่ไหน อุ้ยเห็นยี่ห้อหมดเลยขอโทษนะ นี่ทุกคนเป็นไงน่ากินน่ารับประทานไหมคะทุกคนอันนี้ทำอะไรคะทำแกงเขียวหวานค่ะ หยอกหยอก เขาบอกให้ตักน้ำออก
Uh, yeah.
อ้าวโอ้ยปวดที่ โอเคแล้วก็เอาน้ำออกมานิดนึง โอแค่นี้ก็พอละ ทำไมเอาออกมาแค่นี้ไม่ต้องออกมาก็ได้เด้อ โอเคใส่เครื่องปรุง เออได้อยู่ แล้วก็มีอีกอันนึงที่เป็นชีส โอเคทุกคนยินดีกับหนูหน่อยหลังจากวันนี้หนูจะทำมา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นแล้ว ร้อนร้อน โอเค อะไรแม่ ฮะ มันยังไม่หนูไม่รู้แม่ โอเคเหรองั้นแม่งั้นแม่ดับไฟให้หนูหน่อยได้ปะ เอาเห็นหน้าแม่หมดเลย แม่ไปก่อนแม่ไปก่อนแม่ไปก่อนแม่ไปแม่ไป อุ้ยแล้วหนูยังไม่ได้คนชีสเลยแม่แม่มาดับไฟหนูทำไม ยังไม่ได้ใส่ไข่เลยก็ใส่ไข่เข้าไปนะคะ ผิดอันอันนี้ เหนื่อย โอเค โอ้ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยแล้ว แต่เขาใส่ไข่ตอนที่ยังมีไฟอ่ะ คือหนูก็ทำไม่เป็น เออใช่ อาจจะเปิดไฟใหม่ <laughs> แล้วไข่ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะแล้วนมต้องใส่อะไรป่ะแม่ ไม่คือของเขาอะคือไข่มันละลายไปกับชีสอะไรเลยหรือใส่ชีสใส่ชีสก่อนใส่ชีสก่อน เหนื่อย เอ๊ะอะไรเนี่ย พอปะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
Okay.
ไม่ใช่อันนี้ปิดนะ ยังไม่สุก อ๋อไม่เป็นไร ไม่แต่มันจะเอานี่แหละมันจะได้พอดีมันจะได้ง่ายๆอ่ะทุกคนเราก็รอนะคะเรารอจนกว่าจะเสร็จทุกคนต้องอยู่กับหนูจนกว่าหนูจะได้จะได้รับประทาน
Okay.
จุ๊บจุ๊บ เออเพลงงง เราต้องเต้นนิดนึงนะคะ อ้าวทำไมชีสไม่ละลายวะ ไม่เป็นไร เราก็จะทำให้มันละลายนะคะด้วยการ อุ้ย ด้วยการ ทำแบบนี้นะคะทุกคน โอเคทุกคนแม่บอกว่าได้แล้วอุ้ยอุ้ยทุกคนมัน ไงเนี่ย อ้าวมามามาปิดแก๊สให้หน่อย มามาปิดแก๊สนิดนึงอะมามามาช่วยหนูมา มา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 ช่วยหนูปิดแก๊สหน่อย มันจะไหม้ไหม โอ้ได้ เฮ้ยน่ากินโอเคโอเคเฮ้ยทุกคนหนูจะบอกว่าหนูลืมใส่อันนี้ ทุกคนนี้มันต้องต้มป่ะเนี่ย แล้วถ้าหนูไม่รู้ใครจะรู้ นั่นสิ นะคะ ทุกคน จะได้บ้างที่หนูเดินไปหยิบกรรไกรกรรไกรอยู่นี่ค่ะ กรรไกรอยู่ตรงนี้ ก็คือหนูจะเดินไปหยิบกรรไกรทำไม เหนื่อยจังเลยทุกคน เราเหนื่อยกับตัวเองไม่ใช่เหนื่อยกับใคร นะคะทุกคน ทำไมมันแข็งอย่างนี้ล่ะ เออ โอ้ยน่ากลัว ทำไมมันน่ากลัวจัง นะทุกคนหนูคิดว่าหนูต้องใช้สองมือโอ้ยเหมือนสปาเกตตี้คาโบนาร่า เราจะหยิบตะเกียบแล้วเราก็จะแงะออกมาเพราะว่ามันอยู่ข้างในนะคะทุกคน ก็คือวันนี้ไม่ต้องกินแล้วเด้อสองทุ่มครึ่งยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย เออเจริญพรนะคะ โอเคค่ะเราจะมาลองรับประทานกันดูนะคะ แต่มันติดที่ว่าเรายังหยิบออกมาจากนี้ไม่ได้ ผมติดปาก มีแต่ชีสอะ ทำไมมีแต่ชีสอะความลับความรู้ในไลฟ์นี้ไม่ใช่การทำมาม่านะคะแต่เป็นแม่มีพระคุณนะคะทุกคนคือความจริงความจริงอะหนูทำมาม่าเป็นคือหนูแค่จัดฉากให้แม่มาทำเพราะว่าหนูจะได้สรุปว่ามันเป็นพระคุณของแม่อะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าความจริงทำเป็นแต่ว่าแบบ จัดฉากคือตะกี้ที่เห็นแม่มาก็คือจัดฉากหมดเลยจัดฉากให้แม่มาเพราะว่าจะได้แบบจะจะได้จะได้แบบเป็นความรู้ว่าแบบเออแม่มีพระคุณแม่ช่วยเราตั้งแต่ต้นไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย เราเล่นนะเราเล่น จบสักทีนะคะในการทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็คือกว่าจะได้กินก็คือยังไม่ได้กินนะคะ ก็คือไม่ได้กินอีกเพราะว่าเป่า อ่ะนะคะจะมาป้อนผู้ชมทุกท่านกันนะคะค่าดูถามกันนะคะหนึ่งสองสาม <laughs> อาโดย เดี๋ยวขึ้นดูทุกวันเลยทุกคนโซเล่ใช่ไหมพี่โซเล่ หรือโรเซ่เอ้ยนั่นมัน โซเล่เขาชื่อโซเล่ป่ะทุกคนหนูไม่แน่ใจแล้ว นี่ทุกคนพี่ยันลี่น่ารักมากเลยหนูชอบเขามาก แหมเขินเลย เราเขินเลยนะเนี่ย ขอบคุณค่ะที่เตือนค่ะ